ใบฟ้างวดวันที่หนึ่งกันยายนให้เลขชุดสามตัว ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดเลขชุดสองตัว ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขชุดวินห้าตัว ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เน้นศูนย์กับหนึ่งเลขชุดสองตัว ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ชุดสามตัว ห้าศูนย์เจ็ด ห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเจ็ด ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคม เลขชุดสองตัว สองแปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน แปดสอง บอลคนหนุ่มเหนืองวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขวิ่ง ห้า เจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม ชุดสองตัว หนึ่งห้า เจ็ดสาม เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งหก